ที่บริเวณวัดดอยแก้ว ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ พระครูวิจิตรธรรมรส รองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เจ้าอาวาสวัดเขาแก้ว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ร้อยตรีสวงนาพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลงิ้วงาม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ตำบลงิ้วงาม เข้าร่วมงานประเพณีแห่ผ้าห่มองค์พระมหาธาตุเจดีย์ และทำบุญถวายอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ โดยภายในงานผู้ที่มาร่วมพิธีได้นำผ้าห่มสีเหลือง ซึ่งเปรียบเหมือนกับผ้าไตรขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาว 99 เมตร เขียนชื่อตนเองและครอบครัวลงในผืนผ้า จากนั้นนำมาแห่รอบองค์พระธาตุมหาเจดีย์สถาน ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมพระธาตุของพระอรหันต์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน 3 รอบ จากนั้นได้นำผ้าห่มขึ้นห่มองค์พระมหาธาตุเจดีย์เพื่อเป็นการถวายผ้าไตรแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชา ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด นาคาคาเลิศรำ รายงาน